ใช่ค่ะ มันจะเพิ่มคำถามที่สามใหม่ค่ะ
ดีใจไหม เอ้ย ไว้ใจตอนไหน
อืม
ไว้ใจตอนไหน
ไม่มีสรุป
เราเราไว้ใจมันตอนไหน ตอนที่
ก็ ก็
หลังจากมสาม
มสี่ไง
ไม่ไม่ใช่หลังจากมสามดิ ตอนที่มสามอะเพราะว่ามสามเราไปเที่ยวเยอะ
ถูกต้อง
เราก็เลยมีอยู่กลุ่มเดียว แล้วก็เลยพูดทั้งหมดอะ
จริง
เพราะเราไม่มีความลับอยู่แล้ว
พูดมาสิ จริงไหนพูดมาสิอาลง
ไม่เหมือนพวกนี้
หรือมึงยังไม่ไว้ใจกู
ผมไม่เคยไว้ใจใคร
เห็นไหมทุกคน
ไม่ไม่พูดล้อเล่น ไว้ใจตอนที่เริ่มไปเที่ยวที่ไกลๆด้วยกันบ่อยๆ
คือไป
ที่ไหน
ตอนไปเที่ยว
ไกลไกลๆวะ
เที่ยวไหนวะลืมละชุมพรสุราษฎร์
อ่า ไกลมากทุกคน
เออไกล
เราไปเที่ยวสุราษฎร์ด้วยกันด้วยเหรอ
ไกลไหมเหรอ
สุราษฎร์ไปกับใคร ไม่ได้ไปกับกู
ผมไม่ได้ไปกับมึง
น่ะ <laughs> จำผิดทุกคนจำผิด
กูไปชุมพรกับมึงแค่รอบเดียวนะเว้ย
ความจำกู เออว่ะ
โอ้โห
เออเออช่างมัน
เอ้ยเออช่างมันช่างมัน
ให้เราคำถามต่อไป
เคยคิดว่าเราจะหักหลังไหมครับ
อย่าลีลาเดี๋ยวมันเต็ม
ไม่คิดหรอกเนาะ
ตอบความจริงอะลง
กูเชื่อว่าพวกนี้ไม่หักหลังอยู่แล้ว เพราะว่า
เพราะผมไม่เคยหักหลังใคร
มันไม่ได้เป็นขี้นินทา
อืม เอาไหนพูดมา
ถามถามว่าอะไรนะ
เคยคิดว่ากูจะหักหลังมึงไหม
ไม่เคย
นะ
ถ้าเอาตรงๆคือไม่เคย
อุ้ยเขินจัง
เย้ วันนี้นอนหลับฝันดีแหละ
อ่า
นะคำถามต่อไป
สบายใจไหม สบายแหละมึงมันทำทุกอย่างที่เฮี้ยเฮี้ยมาหมดละ กูตอบเอง
แม้ลงจะตดใส่เราก็แล้วกัน เราก็ยังสบายใจ
เหตุการณ์แรกที่ประทับใจจนมาเป็นเพื่อนสนิท
อาลงยังไม่ทันตอบเลย
ก็บอกว่าสบายใจอยู่แล้ว
จริงเหรอ มึงตอบเหรอ
มันพูด
เออ มึงตอบ
มันพูดนะ
แล้วอาลงไหนอาลงยังไม่ได้ตอบเลย
ไม่ก็บอกว่า กูก็บอกว่าสบายใจอยู่แล้ว เพราะมันทำเรื่องทุกอย่างมาหมดแล้วไง ก็กู
เอามันก็ให้มันตอบเอง
กูตอบแล้วกูตอบ
ทุกคน
สบายใจไหม
แล้ว
ที่ผมตบใส่ผมสบายใจหมดครับ
ก็ทั้งโรงเรียน
คำตอบต่อไป
เหตุการณ์ที่ประทับใจจนเป็นเพื่อนสนิทกัน
เออ มึงนับกูเป็นเพื่อนสนิทยังก่อน
เอามึงก่อนมึงพูดก่อนมึงพูดก่อนมึงพูดก่อนอะ
อืมเหี้ยอันนี้ตอบยาก
มึงพูดก่อนดิ
ให้นึกให้นึก
นึกไม่ออก
เหตุการณ์
ที่ประทับใจในตัวมัน
ที่ประทับใจ
ตอนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน
มันหัวเราะกูตอนกูตกท่อ
อืม
ประทับใจเหรอ
มันมานั่ง
และนั่นเป็นเพื่อนสนิทกันเลยเหตุการณ์นั้นทำให้เป็นเพื่อนสนิทเหรอ
กูขำน้ำตาเล็ดเลย
ไม่มันก็ไม่ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่หวือห้วาทุกคน
มันจำไม่ได มันเยอะแยะอะ
เออ
เออ
เหตุการณ์ที่ประทับใจ
ช่างมันเถอะมันไม่มีอยู่แล้ว เรานึกไม่ออกหรอก เพราะว่ามันประหลาดทุกเหตุการณ์อะ
ไม่มี
คำถามต่อไป
หมายถึงไม่มีเหตุการณ์ที่ประทับใจ ดราม่า
คำถามต่อไป
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ยังเป็นเพื่อนสนิทอยู่ไหม เป็นเพราะว่าอยากมีเพื่อนเยอะ
เป็น
เออ ช่างมัน โอเคอารมณ์ตอบเลยต่อไป
ๆ รู้สึกยังไงตอน toxic ใส่
เออ ต่อมา
โมโหแล้วก็โกรธจนร้องไห้ เพราะว่าพวกนี้ toxic
ใช่ พวกนี้มันนิสัยไม่ดี
มึงรู้ไหมว่ากูคิดมากมากเลยเวลาพวกมึงพูดไม่ดีแล้วกูก็ร้องไห้กับให้แฟนฟังทุกรอบ
บาง บางเรื่องที่ทำไปกูก็ไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดว่ามันนึกย้อนกลับไปได้ก็ ไม่ได้อยากจะทำหรอก แต่บางทีไม่รู้ตัวก็เลยเผลอทำไป
แต่พวกกูไม่เคย toxic ใส่มึงหรอก
ใช่ไหม
เออ
กูเห็นไหม
โอ้พูดจริงวันนี้
กูทะนุถนอมพวกมึงจะตาย ดังไข่ในไหลไหปลาร้า
ไข่แน่
สบาย
มีไข่แน่ปลาร้าด้วยเหรอ
นิสัยเหมือนเพื่อนในอุดมคติไหมอ้าวเลยไม่จบ
ปกติไม่
อะไรนะ
ช่างมันอะ
อ๋อ
ปกติกูไม่ toxic ใส่มันพูดอย่างนี้
อืม
มันจะพูดอย่างนี้ ควานแจว
ไม่ปกติถึง toxic มากูก็ไม่ใส่ใจอยู่แล้ว
เออ แต่กูใส่ใจไงทุกคนนอยอะ
นั่นไง นิสัยเป็นเหมือนเพื่อนในอุดมคติไหม มีเพื่อนในอุดมคติหรือเปล่ามึงอะ
ไม่มี
อืม โอเค ช่างมันคำถามนี้ข้ามไปเลย
เอเพราะกูก็ไม่มีเหมือนกัน เรื่องที่จะไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาด
อืม
แบบถ้าเกิดทำให้กันอะถ้าไม่ให้อภัยเด็ดขาด คือการที่มึงเอากูไปนินทา
เออ
การที่มึงโกหกเรื่องไม่เป็นเรื่องขนาดนั้นอะ
มึงอะ อะไรคือเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เรื่องไม่เป็นเรื่องที่มันทำให้เป็นเรื่องใหญ่อะกูไม่รู้แต่หมายถึงว่ามันจะต้องมีเรื่องไม่เป็นเรื่องสักอย่างที่มึงต้องเลือกที่จะโกหกทั้งๆที่ควรบอกความจริงอะ
อ๋อเออ
อืมของมึงเอา
ก็ถูกก็ถูกก็ถูกคำ
ยังอารมณ์ยังไม่ตอบเลย
เรื่องที่ไม่ให้อภัยเด็ดขาด
เออ
เอากูไปขายไต
อารมณ์ตลกมากมั้ง
จับไปค้าทาส
เอาดีๆ
ไม่ไม่
เอาเรื่องที่มึงแบบรู้สึกว่าถ้ากูพวกกูทำก็คือไม่ชอบอะ
ไม่เอาแล้วอะ
คิดยากอีก
ปกติเป็นคนใจอ่อนไงให้อภัย
ปกติเป็นคนดีไงดิ
อุ้ยพ่อพระ
คนง่าย
ใช่ไม่ต้องมาเป็นคนดี
ข้าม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 มึงตอบไม่ได้ข้ามไปคำถามต่อไป
ไม่กำลังหาย
อย่าเห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้า
คำไหนโอ๊ย
ออมนั่งดีๆดิ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
ถาม
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันจะซึ้งเกิน
ถาม
คำไหนที่อยากพูดแล้วขอโทษ
ถาม
เออ เอาพูดมาลง
ยังไงนะ
แบบคำไหนที่เคยพูดแล้วอยากขอโทษอะเห็นไหมมันยาก มันพูดตั้งกี่ล้านคำไอ้พวกเหี้ยนี้
เออ เออ ไม่เคยใส่ใจไง
ไม่เคยจำด้วยว่าพูดอะไรออกมา
ใช่
อืมหน่อยไปอีก
ข้าม
ข้าม
เหตุการณ์ไหนที่ย้อนกลับไปได้แล้วจะไม่ทำแบบนี้ อือหือ มีสักกี่พันเรื่องในชีวิต
มีเวลากูหงุดหงิดพวกมึงกูด่ากูเฉงหมด
เคยด้วย
อ๋อ
เอออ้าวไม่เคยเหรอ
มันด่าหมดอะ
กูยังจำไม่ได้เลย กูยัง
มันก็ไม่มันไม่ได้ด่าให้มึงฟังไง มันด่าให้กูฟัง
กูหงุดหงิดจนกูอยากจะแดกหัวพวกมันอะแบบ
อ๋อ ที่อยากกลับไปแก้จริง ๆ ก็ไม่ได้อยากกลับไปแก้แต่ว่า
ไม่อยากไม่อยากอารมณ์ไม่ดีเฉยๆเออ
เออกูขี้หงุดหงิด กูชอบหงุดหงิดใส่พวกมึง
เอา เออ ของมึงเอา
เพราะว่ากูรำคาญแม่งทั้งหมด
ของเออเร็ว
ขอคำถามเลย
อะไรที่อยากกลับไปแก้
อยากกลับไปแก้
อืม
เอ่อ เอ่ อะไรวะ ไม่รู้
มึงไม่มีอะไรจะแก้เลยชีวิตนี้
ถ้าเวลาคือ
คือการที่มึงไม่สนใจ
คือมันเวลาอะไรมันผ่านไปแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าให้มันผ่านไปไง
อ๋
คือกูยึดติด
ก็คือจะไม่มา
อ
กับอดีตอีกอะดิ
เสียใจทีหลังเพราะเรา
คือกูยึดติดกับอดีต
ทำมันไปแล้ว
อะโอเคคำถามต่อไปอ้อมเลือกทำไม
กูหาไม่เจอ
ทำปัจจุบันให้ดีดีกว่า
นั่น
คำพูดไหนที่เสียใจที่สุดตั้งแต่รู้จักกันมา โอ้โห คำพูดไม่ได้อะ
ไม่มีคำคำคำถามนี้ข้ามไปเลย
เพราะว่าคำพูดมันไม่คิดออก เราเป็นเพื่อนที่ทำให้ชีวิตแกแย่ลงหรือเปล่า
เออตอบมา
ไม่หรอก
ไม่ไม่
จริง เออ ถูกไม่ไม่
เพราะว่า
เพราะว่า
เราไม่ได้อะไรแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้พึ่งพากันขนาดนั้นอะ
เราไม่ได้พากันไปในทางที่ผิดนะทุกคน
เราก็ต่างคนต่างอยู่อยู่นะ
นอยอีกอะเป็นซึมเศร้าอีกอะพูดอย่างเงี้ย
ไม่หมายถึงต่างคนต่างอยู่ แต่ว่าเราก็ยังคุยกันอยู่ แต่หมายถึงว่าเราไม่ได้พึ่งไว้กับใครสักคนนึงว่าแบบเฮ้ยมึงทำอย่างนี้กูก็จะทำอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น เราก็ต่างคนต่างทำอะเข้าใจปะถึงมันทำไม่ดีเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ดีตามอย่างนั้นอะ
เอาพูดมาลง
กูพูดไปหมดแล้ว
พูดไปแล้ว
เอาเอาแต่ต่อไปอ้อมพูดหมดเลยมาถามพลาดอะลงไม่ใช่หรือไง
เอ้าเหลือลงไม่ได้อย่างนั้น
ลืมไปแล้วมึงพูดอะไรบ้าง
โอ้โห
ข้ามข้ามคำถามต่อไปให้ลงตอบเราอย่าเพิ่งตอบ
เป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ไหม
ได้เป็นเพื่อนที่ ขาดไปอาจจะใช้ชีวิตได้ลำบาก
อุ้ย
ในบางเรื่อง เช่น เวลาลืมของ
ให้แฟนอะ
พูดถูกวันนั้นนะทุกคนมันลืมกระเป๋าตังค์ไว้หน้าอำเภอกระเป๋าตังค์กูซื้อให้ด้วยมั้งถ้าไม่ผิดลูกนั้นมัน
จริง
ใช่
ลืมเลย
แม่งลืมทุกอย่างขนาดตังค์ตัวเองยังลืมอะแต่กูเก็บเข้ากระเป๋าหมดแล้ว
โทรศัพท์ โทรศัพท์วันนั้นลืม เก่งมาก สุดยอด
แต่ว่าไม่ได้คืนนะ เพราะว่าเก็บตังค์ไปแล้ว
เออคำถามต่อไป
อยากให้ปรับปรุงนิสัยเรื่องไหน อารมณ์คือเรื่องที่ขี้ลืมแบบ ไม่ได้ลืมของอะลืมทุกคำพูดที่คนอื่นพูดกับมันอะแล้วพอมึงมาถามอีกครั้งอะ
มันจะน่าหงุดหงิดเว้ย
มันมันจะรู้สึกแบบเออคือที่กูพูดไปคือไม่ฟังใช่ไหมก็เลยไม่อยากพูดใหม่ นี่คือสำหรับกู
เอา
สำหรับกู
ส่วนแพนก็คือเลิกด่ากู
สำหรับ
อ้อมคือโรคอารมณ์เสีย
อืม เอาอารมณ์อะ
อยากให้พวกมึงปรับปรุงนิสัยใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยว
เออ
ไม่เดี๋ยวมึงอะอะอยากให้อารมณ์ปรับอะไร
ใส่ใจคนอื่นบ้าง อย่านิ่งเฉยขนาดนั้นน้อยเกิน
เอา
อ๋อ มีความเท่าเทียมในชีวิตในการใช้ชีวิตหน่อยอิส
อะไรวะ
ก็คืออย่าเลือกปฏิบัติ
ถูก ไปคิดเอาเอง
กูอยากให้พวกมึงปรับนิสัยตรงที่ เรื่องบางเรื่องมึงไม่ต้องคิดมากก็ได้ เพราะว่าพวกกูไม่ได้คิดอะไรกันเลย แล้วบางทีพวกมึงคิดกันไปเอง
นาน
แล้วจะทำให้พวกมึงเครียดซะเปล่า
เอออันนี้ก็จริง
ก็มันพวกมึงทำตัวจนมันน่าคิดอะอารมณ์เข้าใจปะ
กูพยายามแล้วมึงแต่มันทำไม่ได้อ่ะ กูพยายามแบบสุดๆแล้วแต่ว่ากูก็คิดอยู่ดี
เออ นั่งเสียใจอยู่
ไปดีกว่า
คำถามต่อไป
เรื่องไหนที่เป็นห่วงมากที่สุด เอากูก่อน
ไม่ไม่รู้วันไหนมันจะไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าลืมว่าแม่มารับหรือว่า <laughs> ลืมว่าตัวเองต้องกลับบ้าน
เออ ก็จริง เอากู
คนนี้ไงลืมกลับบ้าน
อะไรนะคะว่าอะไรเป็นห่วง
ห่วงอะไรกู
อีนี่ขี้ร้อง กูตอบคำถามเดิมว่ามันขี้ร้อง
มันเป็นคอนเทนต์ครับ
เออ
แล้วก็ของแพนคือ
นั่งดีๆได้ไหม
จริง ๆกูอ่ะจริง ๆ กูตอบกับแพนไปแล้ว แต่ว่ากูเป็นห่วงแพนที่ มันน่ะชอบพูดด่าคนอื่นแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะไม่ชอบมันแทน และส่วนอารมณ์เหรอ
จริง
อารมณ์เหรอเป็นห่วงอุ้ยคิดว่าอารมณ์กูเป็นห่วงเรื่องอะไรมันวะ
กูโหด ไม่ต้องพูดก็ได้
เป็นห่วงเรื่องสุขภาพดีกว่า เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่ชอบเล่นเกินตัว รู้ว่าตัวเองเจ็บยังจะเล่นอะไรก็ปัญญาอ่อน
ถูก จริงอันนี้เป็นเรื่องจริง อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
เฮ้ยบางทีเล่นไปแล้วมันลืมไงว่าเจ็บ
อย่าเถียง
ขอโทษเหรอ
ตามมึงเอา
ถ้าถ้ากูเป็นห่วงของไอ้แพนก็น่าจะเป็นเรื่องคนรอบตัวมันบางที มันพูดอะไรแบบไม่ค่อยคิดหรือว่าแบบทำให้คนอื่นไม่พอใจอะไรงี้
เออ จริงจริงอันนี้จริง
หรือว่าจริงจังกับงาน
ก็เวลาคนอื่นพูดไม่พอใจก็
เห็นไหมมันเห็น
มากเกินไป
ไม่คิดถึง
แก่ตัว
จนเผลอพูด
กู
ไม่
อะไรไม่ดีกับคน
เออเพราะว่า
อ่า
รอบๆที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้สนิทด้วย แล้วเขาคิดมากอะไรงี้ก็ไปพูดแรง
อ่า เพราะว่ามึงจริงจังไง
เออ บางเรื่องก็จริงจังเกินไป
อ่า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 
ของกู
เออ ของไอ้อ้อม
กูโหดเหมือนกัน ไม่ต้องเรียกว่า
เออมึง มึงโหด
เร็วดีๆ
อุ้ยอารมณ์อย่าพูดไม่อยากฟังเลยว่ะแม่ง
เอาดีๆ เอาดีๆ
ไม่ต้องมารักกู
เอาดีๆ
อ่า
กูไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะอารมณ์จริงๆ
เอาอย่าขัดอารมณ์ดิ
โอ๊ย
บาง
นั่งท่าไหนก็ไม่
เรื่องผู้ชายเพลาๆลงบ้าง แค่นั้นแหละ
อารมณ์มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เออ
กูแค่ชอบแต่กูไม่ได้อะไร
เออหยุด หยุดหมกมุ่น
มึงดูถูกใจนะ ไอ้เหี้ย
คำถามต่อไปอ้อมเลือกอีกแล้ว
มีเรื่องในใจติดค้างอีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะว่าพูดไปหมดแล้ว
อืมเพราะว่าพูดจะเหนื่อยแล้ว จริง
ไม่มี
อืม
เจ็บคอ
ยาไหม
กินไป
คอตลอดเวลาอยู่
เป็นเพื่อนกันต่อไปเรื่อยๆไหมครับ
เป็น
เป็นครับ
กูบอกแล้วว่าจะจะขอบัตรกินอาหารตลอดชีวิตจากร้านอลงกรณ์
เหรอ กูไปบอกตอนไหนว่าจะเปิดร้าน
ก็เปิดซะสิกูจะได้กิน
เปิดร้านอะไรอ่ะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไร
ร้านอาหารอะไรก็ได้
อารมณ์น่าต้องทำเป็นลาบน้ำตก เพราะมันชอบพูดนะ
เออ เปิด ไม่เอากูไม่กินลาบอ่ะ กินได้แต่ห้ามทำใส่พริกนะ
มันก็กินไก่ย่างเลย
ไก่ย่างเดี๋ยวมันมีหนังอีก
มึงดูมันเรื่องมากอะลง
เดี๋ยวกูเอาอกไก่ให้
เออไม่กินเหรอ
อกไก่ก็เดี๋ยวจืดอีก
เดี๋ยวใส่เครื่องปรุง ทำเป็นสเต็ก
โอ้ได้
โอ้ยอยากกินสเต็ก
ไปกินสเต็ก
ไม่กินแล้วไม่มีตังค์
แล้วพูดเอง
อยากกินไม่ได้แปลว่าจะไปกิน
น้อยเกินทุกคน
One Love
แล้ววันนี้ก็จบไปแล้วกับการสัมภาษณ์คุณเอตืดตืด
ต่อไปจะเป็นจินนะ คุณ
โอ้ย
โอ้ยพวกนี้ตามตัวยากชิบหาย
ให้มันอยู่ดึกๆได้ก่อนเนาะ
จินนะ คุณแพร เกต
เกตกี่โมง
เกตต้องไปที่โรงเรียน
จริงทุกคน
เพราะว่ามีเพื่อนแค่นี้แหละทุกคน
จริง เอาลงบายบาย
บ๊ายบาย
เย้บายบายทุกคน กูไม่ตัดแล้วกู.